สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยนันท์สุรพินิจเป็นประธานกลุ่มข้าวอินทรีย์เพื่อสุขภาพบ้านโนนค้อ ตำบลขี้เหล็ก อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ประมาณปี ห้าเจ็ด นะคะ ตอนนั้นผลผลิตทางการเกษตร ข้าวราคา แปดเก้า บาท อุ้ยข้าวหอมมะลิอะไรราคา แปดเก้า บาทใช่ไหมคะ ข้าวเปลือก และทีนี้ก็เลยไปดูงานกับกศน.ที่นู่นที่นี่ที่นั่น เขาบอกว่าทำข้าวฮางนะ เพิ่มผลผลิต แล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เขาก็ทำกินมา ทำกันมากินในครอบครัว และทีนี้อะลองทำดูซิ เรามาเพิ่มผลผลิตแปรรูปมันขึ้นมาเอาข้าวเนี่ยจากข้าวกิโลละ แปดเก้า บาทเนี่ยข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยที่เป็นขึ้นชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดมาทำผ่านขบวนการข้าวฮางนี่มันเป็นชื่อแต่ว่าข้าวทุกตัวข้าวทุกยี่ห้อข้าวทุกทุกอย่างข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวดำข้าวหอมมะลิแดงเราทำเป็นข้าวฮางได้หมดปีนั้นข้าวข้าวราคาต่ำจริงๆเราก็เลยได้ได้ความคิดได้ไอเดียจากการรวมกลุ่มกัน สี่ห้า คนมาทำตัวนี้ทำดูซิอ่าออกตลาดดูแล้วก็ไปเสนอพช.ตามหน่วยงานอบต.พช.จากอำเภออำเภอก็แนะนำเราให้ไปจังหวัดดูมันจะมีจะมีตลาดที่เขาจัดขึ้น
สวัสดีครับผมวิเชียรเบ้าหนองบัวครับพนักงานอำเภออาจสามารถครับกลุ่มข้าวอินทรีย์เพื่อสุขภาพบ้านโนนค้อเดิมเราได้มาส่งเสริมในเรื่องของการจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพซึ่งมีการทำผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าประเภทเสื่อกกและส่วนหนึ่งก็คือทางหมู่บ้านชุมชนผลิตข้าวเป็น อาชีพหลักอยู่แล้วเราก็เลยมาส่งเสริมในเรื่องข้าว แล้วต่อมาก็ในเรื่องของการขยับจากกลุ่มอาชีพขึ้นมาเป็นพัฒนาขึ้นเป็นกลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะปัจจุบันปีห้าเก้าและปีหกสองก็ได้รับการไปคัดสรรได้ผลิตภัณฑ์ระดับห้าดาวนะครับในเรื่องของเมื่อพัฒนากลุ่มขึ้นมาในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของทุนทางกรมการพัฒนาชุมชนเรามีเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มเข้าไป กู้ยืมเงินเป็นเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อมาต่อยอดของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มต่อนะครับ
ก็เราได้รู้จากทางพัฒนาชุมชนแนะนำมาว่าเขามีกองทุนบทบาทสตรีในการกู้ยืมเงินทางกลุ่มเราสนใจไหม พอดีเราเราอยากเพิ่มผลผลิตอยากผลิตสินค้าให้เยอะๆ
ครับในเรื่องเราก็มาให้ข้อมูลในเรื่องแหล่งทุนว่าเราทางกลุ่มสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ที่ไหนมั่งส่วนหนึ่งก็เรื่องของที่ใกล้ตัวก็คือเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพราะสมาชิกโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นสตรีอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ในเรื่องของการส่งเสริมเข้าสู่ให้ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับทางกรมส่งเสริม การเกษตรนะครับซึ่งก็จะจะสามารถพัฒนาต่อยอดในเรื่องของมีทุนเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมได้อีกครับ
ก็ได้ทางพัฒนาชุมชนแนะนำให้เราเข้าไปไปยื่นใบสมัครไปยื่นขอกู้ดู เราก็ได้ปีหกสามอะค่ะซึ่งเราได้ยื่นไป ก็ได้มา เจ็ดหมื่น แล้วก็เราก็มาซื้อข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิแดง ข้าวเหนียวดำข้าวไรเบอรี่ข้าวเหนียวแดงแล้วก็ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เราปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ทุกขบวนการผลิตนะคะเราถ้าปุ๋ยเราก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราใช้ขี้วัวขี้ควายอะค่ะในการปลูกข้าวแล้วก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นพวกน้ำหมักหรือว่าก็เป็นใบไม้ที่เรามันมีต้นไม้อะค่ะแล้วเราก็จะมีวันทำความสะอาดวัดทุกวันที่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าของของทุกเดือนสมาชิกกลุ่มเราหรือว่าชาวบ้านอ่ะเขาก็จะเอารถเข็นเพื่อจะเข็นใบไม้อะค่ะมาไปหมักบางคนก็จะหมักที่วัดบางคนก็จะเอาไปใส่ทุ่งนาเลยในการทำเป็นปุ๋ยใส่ข้าวของของกลุ่มเราอะค่ะ สิ่งที่เรายังภูมิใจและก็ทำมาทุกวันนี้นะก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันกับทุ่งกุลาที่ทุ่งกุลาเขาขายได้ราคาของเราที่ได้ก็คือเราเอาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่ปลูกในอำเภออาสามารถมาทำเป็นข้าวหางไปคัดสรรห้าดาวแล้วก็ข้าวเราน่ะได้ระดับห้าดาวตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วก็ปีหกสองนี่แหละค่ะคือสิ่งที่การันตีเราว่าข้าวเราในพื้นที่ที่ว่าไม่ใช่ จี ไอ เราปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็ยังได้ห้าดาวเราก็ภูมิใจในข้าวของเราที่ว่าขนาดเราอินทรีย์น่ะเรายังไปแข่งขันกับเขาไปตรวจสารต่างๆเราก็ยังได้ห้าดาว